สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอีฟอีกแล้วนะคะ ราตรีคำท้าค่ะ จากเครือข่ายคนไทยไร้พุงนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอ่ออยู่กันที่หัวข้อของการยืดเหยียดอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้อีฟจะมีอุปกรณ์นะคะ มาช่วยในการยืดเหยียด นั่นก็คือผ้าขนหนูนั่นเองค่ะ เป็นของใช้ที่มีติดบ้านของทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ จะหยิบผืนเล็กหรือว่าผืนใหญ่มาใช้ยืดเหยียดไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ ซึ่งเจ้าผ้าขนหนูเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้การยืดเหยียดของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ง่ายมากขึ้นค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปนั่งที่พื้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานั่งลงมาที่พื้นนะคะ นั่งขัดสมาธิเท้าไม่ทับกันนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ หยิบผ้าขนหนูมาจะใช้เป็นผืนเล็กแบบยิบก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็พับให้มันเล็กลงมาหน่อย ประมาณนี้ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็กำให้รอบผ้าขนหนูเลย ความกว้างประมาณเท่าช่วงหัวไหล่พอดีนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครตึงมาก อาจจะจับที่ช่วงปลายอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากการนั่งหลังตรงนะคะ ใครที่นั่งหลังงออยู่นะคะ ให้หมุนหัวไหล่เปิดออกนะคะ กดไหล่ให้ห่างจากหูเข้าไว้เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็หายใจเข้านะคะ ชูแขนขึ้น ยกผ้าขนหนูขึ้น หายใจออกลดลงมา อีกครั้งหนึ่งไปให้ไกลกว่าเดิม หายใจออกลดลงมาค่ะ อีกหนึ่งครั้งหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆผ่อนลงนะคะ อ่ะ โอเค หายใจเข้า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ส่งผ้าขนหนูไปทางด้านข้างของเรานะคะ แล้วเอียงตัวขึ้น กดสะโพกติดติดกับพื้นไว้นะคะ อ่ะ หายใจออกอีกหนึ่งครั้งนะคะ หายใจ แล้วทีนี้ลองส่งผ้าขนหนูไปไกลกว่าเดิมนะคะ ตัวไม่คว่ำลงแบบนี้นะ ให้เปิดอกขึ้น เอียงตัวไปด้านข้างนะคะ หายใจไว้ กลับมาตรงกลางแล้วไปอีกหนึ่งข้างค่ะ อ่ะ กลับมาตรงกลาง ทำเหมือนเดิมผ่อนไหล่ก่อนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราเกร็งอยู่เนาะ เอียงตัวไปด้านข้างกดสะโพกติดพื้นไว้ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงช่วงบริเวณลำตัวด้านข้างเราถูกยืดออก หายใจ ต่ออีกหนึ่งครั้งไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิม หายใจเข้าออกตามปกติ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรายืดไปแล้วประมาณสองท่าเนาะ ให้เรากลับมาหยุดท่าเดิมแล้วผ่อนไหล่นิดนึงนะคะ อ่ะ หายใจเข้าชูแขนขึ้นค่ะ หายใจออกหมุนตัวไปด้านข้างนะคะ ส่งผ้าขนหนูส่งแขนไปด้านหลัง ดึงผ้าขนหนูให้ตึงเข้าไว้ หายใจเข้าแล้วหายใจออก หมุนตัวไปด้านข้าง ส่งแขนไปด้านหลังเชิดอกไว้นะคะ กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หมุนตัวไปด้านข้าง อ่า กลับมาที่เดิม หายใจเข้าค่ะ ไปอีกด้านหนึ่งนะคะ บิดตัว ดึงผ้าขนหนูให้ตึงไว้ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง แล้วส่งแขนไปให้ไกลขึ้น หายใจออก กลับมาตรงกลางอีกเหมือนเดิม หายใจออก ส่งแขนเราไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิม หายใจเข้าออกตามปกติไม่กลั้นหายใจนะคะ อ่า หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ผ่อนแขนผ่อน เอ่อ หัวไหล่ให้ไกลจากหูเข้าไว้นะคะ แล้วบีบสะบักไปด้านหลังนะคะ ให้ผ้าขนหนูผ่านศีรษะจากทางไปทางด้านหลัง ชูแขนขึ้นหายใจเข้า บีบสะบัก หายใจออก หายใจเข้าชูแขนขึ้น หายใจออก บีบสะบัก ค้างไว้นิดนึงนะคะ แล้วชูแขนขึ้น หายใจเข้า อ่ะโอเค ผ่อนกลับมาตรงกลางค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะยืดนะคะ ตรงบริเวณต้นแขนด้านหลังนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อไตรเซปของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยว เริ่มจากการถือชายผ้าแค่หนึ่งด้านนะคะ แล้วหลังจากนั้น งอชูแขนขึ้นก่อนนะคะ จับชายผ้าหนึ่งด้าน งอศอกลงนะคะ ให้ศอกชี้ขึ้นไปที่เพดานนะคะ แล้วใช้มืออีกข้างนึงเนี่ยอ้อมไปทางด้านหลังนะคะ จับที่บริเวณชายผ้าด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหันหลังให้ดูนิดหนึ่งนะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูมุมจากภาพด้านหลังนะคะ ก็ศอกนะคะ ชี้ขึ้นไปที่เพดานนะคะ แล้วมืออีกข้างหนึ่งจับที่บริเวณปลายของผ้าขนหนูด้านล่าง แล้วค่อยๆดึงปลายของผ้าขนหนูเนี่ยลงไปที่พื้น ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณต้นแขนด้านหลังนะคะ หายใจเข้าออกตามปกติ อ่าแล้วผ่อนกลับมาค่ะ ลองดึงให้ไกลขึ้นเท่าที่เราสามารถทำได้ ถ้าใครรู้สึกว่าผ้าเนี่ยเราจับสั้น เราจับยาวไปจับให้สั้นลง แล้วดึง เหมือนเดิมนะคะ ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อถูกยืดมากยิ่งขึ้น หายใจเข้าออกตามปกติ แล้วผ่อนกลับค่ะ อีกหนึ่งครั้งดึงไปให้ไกลกว่าเดิม ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราถูกยืดออก อ่าแล้วผ่อนกลับค่ะ อ่าโอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนข้างนะคะ อ่าเหยียดแขนขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยงอศอกลง มืออีกข้างหนึ่งนะคะ จับที่บริเวณปลายผ้าขนหนูด้านล่าง แล้วดึง อ่า ต้นแขนด้านหลังของเราเริ่มถูกยืดออกแล้ว หายใจเข้าออกตามปกติ แล้วผ่อนกลับมาค่ะ ทีนี้ลองจับผ้าสั้นลง แล้วดึงใหม่อีกหนึ่งรอบ ค่อยๆดึงนะคะ อย่ากระชากแรง หายใจตามปกติ ผ่อนกลับมา ดึงอีกหนึ่งครั้งไปให้ไกลกว่าเดิม ค้างไว้ในจุดที่เรารู้สึกตึง หายใจตามปกติ แล้วผ่อนกลับมาค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันข้างหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ หันข้างนะคะ อ่า แล้ววางส้นเท้า เล็กน้อยเนาะ วางส้นเท้าชันปลายเท้าขึ้น เอนตัวไปด้านหลังนิดนึงนะคะ จับผ้าลักษณะเหมือนเดิมเนาะ แล้ว หายใจเข้า ชูแขนไปด้านหลัง เกร็งหน้าท้องไว้ หายใจออก ทำตัวโค้งๆ เหมือนท่าแคทคาว หายใจเข้า เหยียดตัวไปด้านหลัง หายใจออก ส่งผ้าไปหาข้อเท้า โค้งตัวเก็บคาง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง อ่ะ ทีนี้ นำผ้าไว้ตรงบริเวณด้านหน้าหน้าอกนะคะ แล้วลองหมุน ไปด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวา สักประมาณสามรอบนะคะ เป็นการผ่อนคลาย โอเค แล้วทีนี้ลองเหยียดขา ทั้งสองข้างนะคะ ไปด้านหน้ากระดกปลายเท้าขึ้น เดี๋ยวเราจะยืดบริเวณต้นขาด้านหลังนะคะ กับบริเวณก้นนะคะ เราจะใช้ผ้าขนหนูคล้องไปที่บริเวณ ฝ่าเท้า นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ ดึงผ้าขนหนูเข้ามาหาตัวนะคะ ค้างไว้ หายใจเข้าออกตามปกติ อ่ะ แล้วผ่อนกลับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า มันยังถูก มันยังตึงไม่พอนะคะ สามารถจับปลายผ้าขนหนูสั้นลง แล้วก้มตัวลงไปเพิ่ม พร้อมกับดึงผ้าขนหนูเข้ามาหาตัวค่ะ ห่อศอกนิดนึง อ่ะ ค่อยๆผ่อนกลับค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครไหว ลองเพิ่มการพับตัวนะคะ แล้วดึงผ้าขนหนูเข้าหาตัวมากขึ้น พยายามอย่าให้เข่างอนะคะ จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงบริเวณต้นขาด้านหลังแล้วก็น่องของเราเนี่ยถูกยืดออก หายใจเข้าออกตามปกติค่ะ อ่า แล้วค่อยๆผ่อนกลับขึ้นมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปนอนราบที่พื้นนะคะ อ่า ค่อยๆนอนลง เหยียดขา หนึ่งข้าง งอเข่าหนึ่งข้างนะคะ แล้วค่อยๆจับบริเวณใต้เข่า แล้วดึงให้เข่าเข้าหาหน้าอกเรา อ่า แล้วหลังจากนั้นเหยียดขาขึ้น แล้ว พับข้อเท้าขึ้น ลง ผ่อนคลายข้อเท้า หมุน สักสองรอบ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ผ้านะคะ อ่ะ หยิบผ้าขึ้นมา ไปคล้องไว้บนตรงบริเวณฝ่าเท้าเหมือนเดิม ดึงเข่าเข้าหาหน้าอกนะคะ แล้วค่อยๆเหยียดขาขึ้น อ่ะ หายใจเข้า จังหวะผ่อนคลาย หายใจออกค่อยๆดึงผ้า มาหาตัวนะคะ เข่าก็จะมาหาตัวเรามากขึ้น จังหวะนี้งอเข่านิดนึงได้นะคะ จะรู้สึกตึงตรงบริเวณต้นขาด้านหลังแล้วก็ก้นมากขึ้น หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออก ดึงเข้ามาหาตัวมากกว่าเดิม หายใจเข้าค่อยๆผ่อนกลับนะคะ ทีนี้จับผ้าแค่ข้างเดียวมืออีกข้างนะคะ วางแปะไว้ด้านข้าง แล้วค่อยๆส่งเท้าขวาไปทางด้าน ขวากดสะโพกข้างซ้ายติดพื้นไว้ ดึงผ้าไว้อยู่นะคะ ค่อยๆลงไป หายใจออก หายใจเข้าค่อยๆส่งกลับมา อีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่อยๆหายใจออกแล้วส่งเท้าลงไปที่พื้น ค้างไว้ กดสะโพก ข้างอีกข้างหนึ่งเนี่ยติดพื้นไว้นะคะ ผ่อนคลาย แล้วหายใจ ออกค่อยๆส่งกลับมานะคะ เก็บผ้าวางไว้กอดกอดเข่าเข้าหาหน้าอกนะคะ แล้วหลังจากนั้นส่งเข่าขวา ไปทางซ้าย ปึ๊บ แขนอีกข้างขวานะคะ แปะไว้ที่พื้น ค่อยๆหันศีรษะไปทางด้านขวา หายใจเข้าออกตามปกติ
อ่ะแล้วค่อยๆกลับมาตรงกลาง อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ทำนะคะ อ่ะ ข้างซ้ายงอเข่าเข้ามาหาหน้าอกนะคะจับบริเวณใต้เข่า กดให้เข่าเข้าหาหน้าอก เหยียดขาขึ้นนะคะกระดกปลายเท้าขึ้นลง หมุนเท้า สักสองรอบ อ่าแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ผ้าขนหนูของเราเหมือนเดิม ไปคล้องที่บริเวณฝ่าเท้านะคะ ดึงเข่าเข้าหาหน้าอกแล้วเหยียดขาขึ้น หายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆดึงผ้าเข้าหาตัว ศอกจะงอนิดนึงนะคะตรงนี้ เท่าที่เราไหวนะคะอย่าดึงจนรู้สึกว่า กล้ามเนื้อมันเจ็บ หายใจตามปกติ โอเคผ่อนคลายนิดนึงนะคะหายใจเข้าแล้วหายใจออกแล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัวเพิ่มขึ้น ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเรามันถูกยืดออกมากขึ้น โอเคค่ะผ่อนเหยียดตรงนะคะหลังจากนั้น จับผ้าขนหนูด้วยมือข้างซ้ายข้างเดียวนะคะมือขวาแปะไว้ที่พื้นแล้วส่งเท้าซ้าย ไปทางด้านซ้าย กดสะโพกขวาติดพื้นไว้ค่ะ ดึงไว้ยืดบริเวณกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านใน หายใจเข้าออกตามปกติไม่กั้นหายใจ อ่าแล้วค่อยๆผ่อนกลับขึ้นมาค่ะ นะคะเก็บ ผ้าขนหนูด้านข้างนะคะแล้วใช้มือขวาจับบริเวณเข่าซ้ายนะคะแล้วดึงเข่า ซ้ายลงมาที่ด้านขวา บีบตัวหันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจไว้ โอเคค่อยๆผ่อนกลับขึ้นมานะคะอย่าเพิ่งหลับเนาะกอดเข่าสองข้างเข้าหาตัวค่ะ หายใจเข้า หายใจออกแล้วผ่อนคลาย โอเคค่ะ วางเท้าทั้งสองข้างลงนะคะ แล้วค่อยๆตะแคงตัว ใช้มือดันแล้วลุกขึ้น อ่ะ โอเค ก็ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการยืดเหยียดโดยใช้ผ้าขนหนูนะคะ น่าจะช่วยให้การยืดเหยียดของเราเนี่ย มันผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะ วันไหนนะคะ รู้สึกตึงมากๆ หยิบผ้าขนหนูนะคะ มายืดเหยียดแบบยิบได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ